อันนี้คือเล็บมันจะค่อนข้างผิดรูป เบาโทรทัศน์ให้หน่อย เบาโทรทัศน์ให้หน่อย หนึ่ง สอง ทนนะลูก เยอะมากๆหนู โล่งไหม
ค่ะ ทำไมมันถึงเข้าไปอยู่ในนั้นนะคะ
เนื้อหนูเยอะไงคะ
อ๋อ
ก็หนูตัดมันตลอดไง หนูตัด พอเล็บยาวมาหนูกด หนูก็ตัด ตัด ตัด เนื้อมันเลยเยอะ
อืม
พี่ถึงบอกว่าให้หนูดึงเนื้อ แบบที่พี่อุ้มส่งไปเมื่อกี้ เนาะ ถ้าหนูดึงแล้วมันไม่หาย หนูก็ต้องถอดเล็บเลี้ยงใหม่ เพราะว่าเล็บเรามันค่อนข้างผิดรูปไปค่อนข้างมาก เพราะหนูตัดมันตลอดจนเนื้อมันมา หุ้มเนื้อเราอะ เนื้อมันเยอะอะ ถึงพี่เอื้อมตัดไป เล็บมันก็จะต้องยาวออกมา แต่ถ้าเกิดหนูไม่อยากให้เล็บมันขึ้น 1 อาจจะถอดเลี้ยงใหม่ 2 หนูก็อาจจะเลเซอร์ให้ข้างเล็บมันตาย ไม่ให้เล็บมันขึ้น 1 2 หนูดู เล็บมันจมอยู่ในเนื้อ ดูสิ
อ๋อ
เนี่ย มันถึงออกมาไม่ได้ มาดูชิ้น โล่งไหม
ค่ะ
เวลาการทำแผลหนูต้องใช้น้ำเกลือเทราดนะคะ
ค่ะ
หนูทำแผลแบบไหน ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ
มันถึงไม่หาย